สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ เก้า มีนาคมนะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานดัชนีก็ตกลงไปแรงทีเดียวนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่าตอนท้ายที่สุดนะคะ ท้ายตลาดก็ฟื้นกลับขึ้นมานะคะ อยู่ในกรอบ downtrend ได้เช่นเคยนะคะ เท่ากับว่าขึ้นมาปิดเหนือ หนึ่งห้าสี่ห้า ซึ่งเราให้เป็นจุดที่สามารถเก็งกำไรได้ แล้วก็เป็นจุดถอยด้วยถ้าต่ำกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่ายังมีแรงส่งทางบวกต่อไปตามการกลับมาส่งสัญญาณซื้อของ Stochastic ในกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ โดยที่มีข้อแม้ว่าจะเก็งกำไรในทางขึ้นในในในระยะสั้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อต้องไม่หลุดกรอบล่างของ Trend Line หรือยังยึดที่ประมาณ หนึ่งห้าสี่ห้า เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นมาเนี่ยแนะนำว่าเป็นทยอยขายตามแนวต้านนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งห้าหกศูนย์ แล้วก็กรอบบนของ Trend Line อีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้ย่อลงมาเหลือ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว TVO นะคะ TVO นี่เดินหน้าขึ้นมาจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วยแรงซื้อหนาแน่น แล้วก็ส่งให้เครื่องมือเนี่ยทยอยกันฟื้นตัวนะคะ คาดว่าจะทดสอบแนวต้านที่ประมาณเส้น อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า วันที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า บาทได้ตามลำดับ รับที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ คัทลอสที่ สามสิบหก บาทค่ะ ตัว AAV นะคะ AAV ราคาวกกลับขึ้นมาหลังจากสร้างฐานได้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากทั้งของ เอ็ม เอ ซี ดี และ Stochastic โดยที่ Sto เนี่ยเดินหน้าออกมาจากเขต Oversold นะคะ ก็สามารถลุ้นทดสอบตามเส้น Trend Line ด้านบนนะคะ ประมาณเส้น เจ็ดสิบห้า หรือเส้น สองร้อย วันข้างบนเนี่ยประมาณ หกบาทยี่สิบห้า ถึง หกบาทสามสิบ นะคะ หกบาทยี่สิบห้า ถึง หกบาทสามสิบห้า นะคะ แล้วก็รับที่ หกบาทห้า สตางค์ คัทลอสที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นตัว AGE นะคะ ตัวนี้แท่งเทียนฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ จนในที่สุดเนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย พร้อมกับสัญญาณหนุนทั้งจากเครื่องมือแล้วก็วอลลุ่มนะคะ แนวโน้มก็กลับมาดีขึ้นชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งบาทหกสิบสอง นะคะ ต้าน หนึ่งบาทหกสิบแปด กับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด และคัทลอสที่ หนึ่งบาทหกสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ